สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหาเลขเจ็ดพารวยนะครับ สำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็นพิเศษจริงๆครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเราไม่สามารถออกไปถ่ายทำรายการข้างนอกได้ รวมถึงวันนี้ผมได้มีการไลฟ์ซึ่งจะไลฟ์สองช่องทางนะครับ ทั้งทาง Facebook ด้วยแล้วก็ทาง YouTube ด้วย แต่วันนี้ทาง YouTube มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยครับ การดำเนินการทางด้าน Facebook ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ ผมก็เลยถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเลขเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราเราบอกกันทาง YouTube เลย เป็นคลิปสั้นๆ คลิปง่ายๆ ให้คนเข้ามาดูกัน สำหรับเลขประจำงวด ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ย เราขอจาก องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็นับถือท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เป็นความครั้งแรกที่มีความตั้งใจที่จะมาขอขอโชคขอลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ แล้วก็หลังจากที่จุดขอเลขจากองค์ท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ย เลขที่ออกมาได้แล้วเนี่ย ได้แล้วครับ เอ่อ เป็นเลขที่อยู่ในธูปข้างหน้านี้ ได้เลยครับ เลขที่ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ก็เห็นชัดๆเลยนะครับ หนึ่ง สาม ห้า เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ หนึ่ง สาม ห้า เก้า เลขสวยครับงวดนี้ ก็ นำมาจับคู่นะครับ ก็จะได้เป็นเลข หนึ่ง สาม สาม ห้า และก็ ห้า เก้า นะครับ ใครจะสลับสับเปลี่ยนยังไงก็ ดูตามเหมาะสมเลยครับ แต่ผมชอบตรงๆแบบนี้มากกว่า หรือ สาม ตัวนะครับ ผมจับให้เลยก็จะเป็น หนึ่ง สาม ห้า สาม ห้า เก้า สวยจริงๆครับงวดนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการเสี่ยงโชคในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ ขอให้ทุกคน โชคดี จากงวดนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้า ถ้าไม่มีอะไรขัดข้องทางเทคนิคก็จะได้ไลฟ์กันทาง YouTube นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ ส่งกำลังใจน้อยๆให้ผมเหมือนกัน ผมเป็น คนทำคอนเทนต์ ตัวเล็กๆ ยังไม่โด่งดัง ยังไม่อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือพยายามหาเลขทุกงวดมาให้ผู้ชมรายการนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ชมรายการ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ